ครับวันนี้สวนทุเรียนคุณหมูแสนนะครับ จะมานำเสนอสิ่งดีๆนะครับพอดีไป อ่านนะครับ แล้วก็ไปฟังเขาบอกว่าการที่จะทำให้ ใบพืชเขียวสดแข็งแรงนานนะครับ อย่างเช่นพวกทำใบตองนะครับเขาบอกว่าเขาใช้ อันนี้ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็กับยาพารานะครับ ในการที่จะเอาไปแช่ ใบพืชนะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่านะครับในสวนตอนนี้ฝนตกมาหลายวันนะครับ น้ำใต้ดินที่อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นพื้นดินทรายทำให้ ต้นทุเรียนนะครับ มีใบเป็นสีเหลืองนะครับ ผมอยากจะทดลองดูว่า เมื่อผมใช้สูตรนี้แล้วนะครับ มันจะใช้ได้ผลไหมนะครับอันดับแรกนะครับ ก็คือผมมียาพารานะครับ5 เม็ด เครื่องดูดชูกำลังนะครับ1 ขวดจากนั้นผมก็จะทำการบดนะครับบด ยาพารานะครับให้ละเอียด นะครับสดๆเลยนะครับเนี่ย ทำกันให้เห็นเลยครับว่าผมจะกล้าไป ฉีดต้นทุเรียนผมไหมนะครับ จะมาทำให้ดูนะครับว่า ทุเรียนมัน ไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เนื่องจากว่า โดนน้ำนะครับ โดนน้ำฝนนะครับ ทีนี้น้ำใต้ดินมันเยอะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าดินทรายนะครับ ดินมันเมื่อโดนน้ำเยอะๆฝนตกบ่อยๆนะครับ มันจะเก็บ ความชื้นนะครับ เก็บน้ำอยู่ ใน พื้นดินเยอะนะครับ แล้วก็มีผลเสีย ต่อต้นทุเรียนนะครับ เพราะทุเรียน ไม่ชอบน้ำขัง อยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือปัญหามันนะครับ ผมจะใช้นะครับ นี่ สดๆเลยนะครับทำให้ดู เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1 ขวด นี่ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัว นะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ เห็นเลยนะครับนี่ แต่ก็มาเทลงถังเลยนะครับนี่ จะเอาไปฉีดเลยนะครับนี่ น้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ใช้สักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ยาพารา5 เม็ด กับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ นี่คือต้นทุเรียนที่ปลูก ในวันนั้นนะครับ คือก้านยาวนะครับ ที่ปลูกใน วงล้อรถนะครับ ก็โอเคนะครับ สูตรนี้ ก็แตกยอดขึ้นมาก็รุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นที่2แล้วนะครับ ยา ยอดมันนะครับ นี่ฉีดเลยนะครับนี่ ฉีดพ่นทางใบเฉยนะครับ เพราะมันเป็นยาพารา นะครับ ก็ จะช่วยมันให้มีความสดชื่นนะครับ ลองดูนะครับ ปกติเครื่องดูดชูกำลังก็ ทำให้ ต้นทุเรียนนะครับสดชื่นอยู่แล้วนะครับ ต้นพืชทุกอย่างนะใช้ได้นะครับเหมือนคนนะครับ ช่วงนี้มัน ฝนลงเยอะนะครับ ลงที อยากให้มันสดชื่นนะครับ อันนี้นี่ สองรุ่นแล้วครับนี่แตกยอดแล้วเนี่ยไอ้ที่ปลูกตอนนั้นนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับมีเห็นใบเหลืองนะครับเนื่องจากว่าฝนลงเยอะ ทำให้เกิดอาการใบเหลือง ก็เลยมาทดลองสูตรใหม่นะครับ ว่ามันจะดีไหม เอาพารากับ อันนี้แหละครับ ฉีดเลยครับผมนี่ นะครับ กำลังแตกยอดเลยนะครับนี่ มาเจอฝนชุดใหญ่นะครับ ใบเหลืองเลยนะครับนี่โอ้ นะครับ ดินทรายก็อย่างนี้แหละครับ ปัญหามันเยอะนะครับ ดินทรายนะครับ ดินทรายนี่ปัญหาเยอะนะครับนี่ดูนะครับ ใบเหลืองชัดเจนมากเลยนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ชาวสวนทุเรียนนะครับ ที่อยากจะลองนะครับ ต้นสองต้นว่าดินทรายมัน ปัญหาเยอะขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ